สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมพระกิ่งพระชัยวัฒน์ของทางสายอีสานนะครับ ของพระธาตุพนมนครพนมนะครับ องค์นี้ผมว่าน่าจะเก็บมาสัก10 ปีแล้วนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ มาเป็นคู่แบบนี้เลยนะครับ อยู่ในกล่องนะครับผม เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นพระกิ่งเงินมารุ่นเสาห้านะครับ เสาห้านะครับ แล้วก็ สร้างวันที่ 5 เดือน 5 ปี 55 นะครับ ทุกอย่างเป็นเลข 5 หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอ่านข้อความที่กล่องก่อนนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ พระกิ่งเงินมารุ่นเสาห้านะครับ รายได้นำไปสร้างหอพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินะครับผม ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะฮะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เมื่อตอนที่พระองค์ท่านครบ 7 รอบนะครับ 84 พรรษานะครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นผู้จัดสร้างนะครับ เมื่อวันที่ 5 เดือน 5 พ.ศ. 2555 นะครับ ก็ข้างล่างเขียนว่านโมรวยรวยรวยนะครับผม อันนี้ผมก็ น่าจะเช่ามา ตั้งแต่สมัยก่อนนะฮะ มีเพื่อนสนิทอยู่ที่นครพนมนะฮะ ได้ไปเที่ยวแล้วก็แวะไหว้พระธาตุพนมนะครับ ก็เลย เช่ากลับมาไว้ ติดบ้านนะฮะ อยู่นานนะนี่ไม่เคยเปิดดูนานมากแล้วนะครับผม ในกล่องก้อนเนี่ยฮะจะมี เป็น2องค์คู่กันนะครับ ก็คือพระกิ่งกับพระชัยวัฒน์นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองสำริดนะครับ ผมเคยมีเป็นนวะด้วยครับ แต่ไม่ทราบว่าวางไว้ตรงไหนหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสำริดก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อนดูขนาดขององค์พระก่อนนะครับ องค์พระกิ่งนะครับ ก็สูงประมาณสัก 3.8 เซนนะครับเพื่อน ฐานเนี่ยก็กว้างอยู่ที่ประมาณสัก 2.2 2.1 เซนนะครับ ส่วนพระชัยวัฒน์เนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับ ก็อยู่ที่ 1.9 นะครับ 1.9 เซนนะครับ อันนี้ก็ 1.1 เซนนะครับ เล็กจิ๋วกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดในองค์พระนะครับเพื่อนๆ องค์พระก็เนี่ยนะจะเป็นเนื้อสำริดสีทองเหลืองเนี่ยนะครับ สำริดสำเร็จอะไรเงี้ยนะฮะเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ ด้านหน้าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็เป็นพุทธศิลป์ของพระกิ่งกันนะถือหม้อน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นรูปพระธาตุพนมอยู่ ข้างหลังนะครับ ส่วนใต้ฐานนี้ก็จะอุดผงนะครับ เป็นผงศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมเดี๋ยวผมจะลงไว้ในรายละเอียดนะครับ ว่ามีผงมวลสารอะไรบ้างนะครับจำได้ไม่หมดนะครับ เนี่ยนะฮะเราอุดอยู่ใต้ฐานนะครับ เดี๋ยวลองมาซูมดู องค์พระกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ จะซูมได้ใหญ่ขึ้นนะครับ มาดูองค์พระกันนะครับเพื่อน นี่นะฮะพุทธศิลป์ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้เหมือนมีโค้ดนะครับ ขออนุญาตส่องก่อนนะครับ เขียนว่า เสาห้านะครับเมื่อตรงนี้นะครับ เพราะว่าปลุกเสกตอนพิธีเสาห้านะครับ เป็นเนี่ยแล้วก็ เงินทองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เงินนะฮะแล้วก็ทองนะครับ แล้วก็เป็นรูปพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ อันนี้ออกจากทางวัดเลยนะครับ ไปเช่ามาจากที่วัดนะครับ มาสัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่นครพนมนะครับ ก็เลยถือโอกาสไปไหว้พระธาตุพนมแล้วก็เช่ามาเก็บไว้นะครับ ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ใครที่ชอบพระกิ่งนะครับผมรุ่นนี้ก็น่าใช้อยู่นะครับ เพราะว่า เจตนาพิธีการมวลสารทุกอย่างนะครับ แล้วก็สถานที่ ที่ปลุกเสกเนี่ยดีเยี่ยมนะฮะ นะครับ ส่วนใต้ฐานก็อุดผงศักดิ์สิทธิ์นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวมาซูมดูนะครับ มีข้อความว่าอะไรบ้างนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับแป๊บนึงนะครับ เนี่ยนะฮะ ขอลองส่องดูนะครับ เขาจะเขียนว่า มวลสารพระธาตุนะครับ ก็คือมวลสารของพระธาตุพนมเนี่ยแหละครับ เอามาอุดไว้เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระนะครับ ผู้ที่บูชาจะได้มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ติดตัวนะครับ เนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ อันนี้เพิ่งแกะออกมาจากกล่องตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับ วันนี้รื้อเจอพอดีก็เลยเอามาถ่ายนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ ส่วนใหญ่พระกิ่งกับพระชัยวัฒน์นี่จะสร้างคู่กันนะฮะ เดี๋ยวมาดูพระชัยวัฒน์บ้างนะครับเพื่อนๆ พระชัยวัฒน์ก็จะมีขนาดจิ๋วเล็กๆนะฮะ นี่นะครับ สีก็ เหลืองอร่ามสวยงามอยู่นะครับ ใต้ฐานก็จะมีโค้ดนะครับ เสาห้านะครับ ก็คงจะเป็นโค้ดเดียวกัน คิดว่านะครับ น่าจะนะกับทั้ง เนี่ยนะเพราะว่า พระรุ่นนี้สร้างตอนเสาห้านะครับ เนี่ยนะฮะ เสาห้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ มีรอยตะไบตะไบตะไบนิดนึงนะครับ ตะไบก็ค่อนข้างหยาบๆหน่อยนะครับ ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ เสาห้านะครับ ก็เป็นองค์พระที่สวยทั้งสององค์เลยนะครับ หยิบเลือกใช้หรือจะแขวนคู่ก็คงได้นะครับ พอสร้างออกมาพร้อมกันนะครับพิธีเดียวกันแล้วก็ อยู่ในกล่องเดียวกันมาอย่างเงี้ยนะครับ เป็นพระกิ่งพระชัยวัฒน์คู่กันมาเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ถ้ามีโอกาสแล้วหาเจอในบ้านก็ลองเอามาใช้ดูนะครับ สวยดีนะครับเพื่อน รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะหาแล้วก็ลงไว้ในรายละเอียดใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ สำหรับพระกิ่งเงินมานะครับ แล้วพระชัยวัฒน์นะครับ ของพระธาตุพนมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับนครพนมนะครับ ก็เนี่ยนะฮะ กล่องก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ สะสมง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในกล่องเนี่ยเราจะรู้หมดเลยนะครับว่าเป็นรุ่นพระกิ่งเงินมารุ่นเสาห้านะครับ ซึ่งเป็นวันแข่งอยู่แล้วนะฮะ วัตถุประสงค์ก็นำรายได้ไปสร้างพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ของพระบาทสมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนที่พระองค์ท่านอายุครบ 7 รอบ 84 พรรษาใช่ไหมฮะ โดยวัดพระธาตุวรมหาวิหารสร้างเองครับ เมื่อวันที่ 5 เดือน 5 พ.ศ. 2555 นะครับ เนี่ยนะครับ สมบูรณ์แบบเลยนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับบ้านสวนลุงติ่งนะครับ มีวัตถุมงคลอะไรติดบ้านไว้ก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ นะฮะชุดเขาก็จะมีกล่องเป็นกระดาษเสียบด้วยนะครับ อันนี้ขาดไปนิดนึงแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ